ปฏิกิริยาของสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์โลกก่อนจะเข้าสู่ยุคของพระศรีอารย์ พุทธทำนายเอาไว้ก่อนจะเข้าสู่ยุคของพระศรีอารย์จะเกิดปฏิกิริยาที่เห็นชัดเจนต่อมนุษย์โลกดังนี้ 1. จะเกิดภัยพิบัติหนักทั่วทั้งโลก 2. จะเกิดสภาวะความอดอยากหนักไปทั่วโลกจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกอย่างฉับพลัน 3. จะเกิดโรคระบาดและโรคอุบัติใหม่ ติดต่อกันหลายโรคทำให้มนุษย์โลกล้มตายลงไปเป็นใบไม้ร่วง 4. จะเกิดภัยพิบัติจากสารกัมมันตภาพเคมีและอาวุธทำลายล้างกันเองของมนุษย์โลก 5. มนุษย์โลกจะมีสติปัญญาลดน้อยลง และไม่อยู่ในศีลธรรมเพิ่มมากขึ้น 6. ทุกศาสนาบนโลกนี้จะเสื่อมโทรมลง ไม่มีใครให้ความสนใจอีก แต่จะก่อเกิดกลุ่มคนที่เป็นมนุษย์แสง ที่มีสติปัญญาสูง หมดจากกิเลสและความโลภ มีคุณธรรม ซื่อตรง และมีความเด็ดขาดสูง มารวมตัวกัน สร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ จะเกิดนักรบชาวแสง จากสมาพันธ์กาแล็กซี่ ลงมาปราบปรามกลุ่มมนุษย์ดาวโบอา ที่อาศัยสิงสู่ภายในจิตใจของมนุษย์มานาน โดยเฉพาะกลุ่มผู้นำโลก และผู้บริหารโลก ที่ล้วนเป็นมนุษย์มาจากดาวโบอาด้วยกันทั้งสิ้น ความย้อนแย้งและความไม่มีสติปัญญา และความไม่สมดุลของมนุษย์ดาวโบอา เมื่อใกล้จะถึงวันที่ถูกลงมาปราบปรามให้หมดไปจากโลกคือ พยายามทำในสิ่งที่ย้อนแย้งต่อกลไกของระบบจักรวาล และอีกไม่นาน มนุษย์จากดาวโบอาจะถูกกำจัดจนหมดไปจากโลก 1. ปล่อยเชื้อโรคระบาดออกมา แล้วผลิตยาป้องกัน แต่ทำให้คนค่อยๆตาย และสุดท้าย ผลิตยาที่ทำให้เชื่อว่า ผู้ติดเชื้อโรคจะมีอายุที่ยืนยาวขึ้น ไม่มีอะไรสมดุลกันสักอย่าง ทั้งๆที่ออกมาจากแลบทดลองของนายทุนบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่บริหารธุรกิจจากมนุษย์ดาวโบอากลุ่มเดียวกันทั้งหมด 2. ขึ้นค่าแรงให้กลุ่มแรงงาน แต่กลับเร่งผลิตเครื่องจักรมาทดแทนกลุ่มแรงงาน ทำให้คนตกงานล้นโลก เร่งให้บริษัทเล็กๆ ค่อยๆปิดกิจการลงไป ให้เหลือแค่กลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีมนุษย์ดาวโบอาครอบครองและมีอำนาจเหนือมนุษย์โลกทุกอย่าง 3. กำหนดสกุลเงินขึ้นมาใหม่ เพื่อครอบครองเศรษฐกิจทั้งโลกให้เป็นของพวกตนเอง โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย 4. สร้างภาพความเชื่อและสร้างภาพความหวาดกลัวและสิ้นหวังให้กับมนุษย์โลก เพื่อไม่ให้มีสติปัญญารู้ทันพวกตนเอง ให้ไปงมงายกราบไหว้สิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่ เพื่อให้มนุษย์หลงงมงายอยู่แต่หุ่นรูปปั้น เครื่องรางของขลัง สร้างภาพอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ป้องกันไม่ให้มนุษย์โลกฝึกการเจริญสติปัญญา เพื่อง่ายต่อการควบคุมจิตใจของมนุษย์โลก 5. เร่งแสวงหาและสูบเอาพลังงาน สสารธาตุ และใช้ทิ้งอย่างฟุ่มเฟือย เพื่อป้องกันมนุษย์แสง นำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อมนุษย์โลก 6. สนับสนุนกิจการมอมเมา เพื่อลดสติปัญญาของมนุษย์ลง และเพิ่มกิเลสให้มนุษย์หลงอยู่ในอบายภูมิทุกชนิด จงเร่งฝึกจิต เจริญสติปัญญาของตัวเอง ใช้ปัญญาพิจารณาทุกเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับลง สิ่งนั้นมีอยู่แล้ว สิ่งนี้คือการเปลี่ยนแปลง ใช้ปัญญา พิจารณาให้มาก ให้ละเอียด มีเหตุ มีผล มองทุกอย่างบนโลกนี้ เป็นอุเบกขา ไม่ยึดมั่น ถือมั่น มองทุกสรรพสิ่งรอบตัวว่า ล้วนมีที่มาแห่งการเกิดขึ้น และดับลงไป และเข้าใจแก่นแท้ ของวิถีธรรมชาติ แห่งสรรพสิ่งนั้นๆ และเข้าใจว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้มีหน้าที่รักอย่างไร้เงื่อนไข และเป็นเงื่อนไขเดียว ที่จะสามารถขับเคลื่อนโลกให้เกิดความผาสุกขึ้นมาได้